ครับวันนี้ก็มาเจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆสบายๆภายในสวนนี้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาหาอะไรทำกินในสวนนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไร ไปดูกันเลยครับ เทนเทนเทน นี่ครับคือ วัตถุดิบของผมในวันนี้ครับ มันคือ ไส้กรอกอิสานนั่นเองครับ หรือว่าที่อิสานเขาเรียกว่าอัวครับอัวหมู อัวเฉยๆนะครับไม่มีไส้นำหน้าถ้าไส้อั่วนั้นเป็นภาคเหนือครับ ไส้กรอกอิสานครับ ผมสั่งซื้อ ทางออนไลน์มาครับ โลละ100ซื้อมา2โลแล้วก็ เดินทางกว่าจะมาถึงนี่ก็3วันครับ ก็มาถึงก็ แจกคนนู้นคนนี้ไปมั่งครับ ก็เหลือเท่านี้ครับ ผมเลยไม่รู้ครับว่า1กิโลมันได้กี่ลูกหรือว่า กี่เม็ดเพราะว่า เขาแถมมาด้วยครับมันก็เลย แยกไม่ออกครับว่า1โลแล้วมันได้กี่เม็ดกี่ลูก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นครับ ผมว่า1โลก็น่าจะประมาณสัก10ขีดได้ครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ ไส้กรอกหมูอันนี้มันเป็นไส้กรอก เนื้อหมูล้วนๆครับ เพราะว่าไส้กรอกบางทีเขาทำมาที่เขาขายบางทีที่เขามาย่างขายเขาก็จะมี เป็นใส่ ข้าวมาด้วยก็มีครับใส่เส้นมาด้วยก็มีครับวุ้นเส้นนะครับ แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็น เนื้อหมูล้วนๆครับ แต่ว่ามันก็มี2อย่างครับที่ผมสั่งมาก็คือเป็นแบบเนื้อหมูล้วนๆแล้วก็ เป็นแบบมีวุ้นเส้นด้วยครับแต่ผมก็ยังแยกไม่ออกครับว่าอันไหนเป็นวุ้นเส้นอันไหนเป็นเนื้อหมูล้วนๆก็ต้องลอง ย่างกินดูครับถึงจะรู้ครับ ผมว่าไส้กรอกรสชาติมันก็จะคล้ายๆกับแหนมนั่นแหละครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าไส้กรอกอิสานน่าจะ ทำมาจากภาคอิสานครับ ไส้กรอก ใต้ไส้กรอกภาคกลางยังไม่เคยได้ยินครับเคยได้ยินแต่ว่าไส้กรอกเยอรมันอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับไส้กรอกอิสานครับ ไส้กรอกพวกนี้มันใช้ทอดก็ได้ครับทอดก็อร่อยครับทอดกรอบๆแล้วก็ จะย่างก็ได้ครับวันนี้ผมจะลองย่างดูครับ ว่ามันจะอร่อยไหม ครับ ถ่านก็ติดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่ม เอาไส้กรอกย่างใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับใช้ไฟอ่อนๆครับ นี่ครับสีนี่จะสี ซีดๆครับสีขาวๆครับ ส่วนอันนี้ สีจะออก เข้มๆกว่าครับ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อล้วนๆครับตรงนี้ครับ เพราะว่าสีมันเข้มครับ นี่ครับเดี๋ยวก็นั่งย่างไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่แน่ใจครับว่าวันนี้จะ มืดก่อนหรือเปล่าครับ ไส้กรอกครับ ควันกำลังขึ้นเลยครับ นี่ครับผมก็จะต้มน้ำสมุนไพรไปด้วยครับ ก็เป็นหญ้าหวานนั่นเองครับ แล้วก็จะมี กระทะเล็กๆน่ารักน่ารักครับเอาไว้ คั่วถั่วครับผมว่าจะคั่วถั่วลิสงไว้กินด้วยครับ เดี๋ยวลองกลับด้านดูครับ โอ้โหกำลังเหลืองสวยเลยครับ มันต้องย่างไฟอ่อนๆครับแต่ว่า ผมไม่ได้ควบคุมความร้อนของไฟครับก็คือปล่อยมันไปตาม สภาพครับ ตรงไหนไฟแรงเราก็ ถอยออกครับ ก็คือเลื่อนขยับ ตำแหน่งเอาครับ เดี๋ยวตรงไหนไฟแรงๆผมก็จะ เอาหม้อเอากระทะมาใส่แทนครับไส้กรอกก็จะ เลื่อนมาไว้ข้างๆครับ อันนี้ ไส้แตกไปแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นวุ้นเส้นครับ ที่สี ซีดๆนะครับ ก็แสดงว่าผม คาดเดาไว้ไม่ผิดครับ ส่วนที่สีเข้มๆนี่ก็จะน่าจะเป็น เนื้อครับเนื้อหมูครับ ครับก็คั่วไปย่างไป สบายๆครับใจเย็นๆครับ เราใช้แบบ slow cook ครับก็คือ ไม่ต้องรีบร้อนครับเพราะว่า ตอนนี้เวลาภายในสวนก็บรรยากาศก็ มอบให้เราแล้วครับ เป็นส่วนตัวครับเราไม่ต้องเร่งรีบไปแข่งกับใครครับ เดี๋ยวก็ย่างไปเรื่อยๆครับ สุกเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นครับ ถั่วคั่วต้องคนบ่อยๆครับ ใส่เกลือลงไปด้วยครับ ตรงนี้ไฟมันจะแรงครับตรงกลางครับ ครับก็ถือว่าเป็น เมนูอาหารแบบง่ายๆครับไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากครับแค่ก่อไฟให้ติดแล้วก็ มี วัตถุดิบสำเร็จรูปแล้วก็สามารถทำอาหารกินได้แล้วครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศภายในสวนครับ เวลาทำอาหารถึงว่า วัตถุดิบบางอย่างเราจะซื้อมาจากข้างนอกครับแต่ว่า เพื่อให้เข้าบรรยากาศครับผมก็จะไปเก็บ ผักครับที่ผมปลูกไว้ ในสวนครับ วันนี้น่าจะเป็นผักสลัดครับเดี๋ยวผมจะเก็บมากิน กับไส้กรอกนี้ด้วยครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสครับ ความจริงเวลาย่างไส้กรอกเขาบอกว่า ถ้าไม่อยากให้มันระเบิดหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องหา ไม้แหลมๆครับมาจิ้มครับ เพื่อให้มัน เป็นที่ระบายอากาศครับแต่นี้ผมไม่ได้จิ้มครับ ผมก็ปล่อยให้มันแตกไปงั้นครับ ข้อสำคัญครับไฟต้องอ่อนๆครับไม่งั้น มันจะไหม้ก่อนครับก่อนที่มันจะสุกครับแล้วมันก็จะระเบิดเถิดเทิงไปเลยครับ ไส้แตกไปเลยครับเหมือนนี่ครับ มันก็จะบานนะครับ ก็เป็นไปตามคาดครับ พอไฟมันแรงขึ้นเรื่อยๆก็ ไส้กรอกมันก็จะเริ่มระเบิดครับ ผมก็เลยต้องเอาส้อมมาจิ้มครับ ไม่งั้น คงบานแล้วก็หกหมดครับ คือมันพอมันแตกออกมาเยอะๆมันก็จะหล่นลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินครับเดี๋ยวจะได้กินแต่หนังมันครับ ส่วนเส้นขาวๆนี่ไม่ใช่พยาธิตัวตืดนะครับ มันเป็นเชือกที่เขารัด ไส้กรอกให้มันเป็นข้อๆครับ ก็ไม่ต้องกินครับก็คือเวลากินก็ต้องแกะออกครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ครับผมว่ามัน น่าจะสุกหมดแล้วครับเพราะว่า มันเริ่มข้างนอกเริ่มจะเกรียมๆแล้วครับ แล้วข้างในมันเริ่มจะบานออกแล้วก็ร่วงลงมาข้างล่างเต็มหมดเลยครับเดี๋ยวผมต้องรีบยกขึ้นครับไม่งั้น คงได้กินแต่เชือกครับ <laughs> นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ย่างไส้กรอกอิสาน หรือว่า อัวครับ ผมจะไม่มีการจัดจานให้สวยงามนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เชฟครับ ก็กินมัน ตามสภาพนี้นะครับ ครับก็ได้เวลากินแล้วครับ วันนี้ยังไม่มืดครับถือว่าโชคดีครับ อันนี้น่าจะเป็นวุ้นเส้นครับ มีวุ้นเส้นใส่ไปด้วยครับ รสชาติก็ เริ่มจะเปรี้ยวแล้วครับเพราะว่ามัน กว่าจะมาถึงก็หลายวันครับแต่ว่าก็ อร่อยครับ ก็อร่อยดีครับ ผมว่ามันเปรี้ยวๆกินกับถั่ว ที่สมถั่วก็เปรี้ยวๆมันๆครับ ผมว่าขาดอีกอย่างก็คือ พริกสดกับขิงดองครับ ไม่งั้นก็อย่างนี้แหละครับ เข้ากันเลยครับ ครับ ก็อาหารง่ายๆคนเราถ้าอยู่ใน ท่ามกลางธรรมชาติ ของแมกไม้ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับ ยิ่งอยู่กับธรรมชาติที่เราชอบ แม้แต่ ต้มเปลือกไม้ก็ยังอร่อยครับ เรากินบรรยากาศครับ <laughs> ไม่ได้กินอะไรที่มัน เลื่อนเลอ perfect ครับ ครับตอนนี้ บรรยากาศก็เริ่มจะ มืดเข้ามาทุกทีครับลมก็กำลังโชยมาเย็นสบายๆครับ แต่ว่าผมก็ต้อง รีบ โยกย้ายครับเพราะว่าเดี๋ยวยุงก็จะมาไล่ครับ ครับการใช้ชีวิต ไม่ต้องให้ ซับซ้อนวุ่นวาย ใช้ชีวิตแบบสบายๆครับเพราะความสุขที่ได้มาจากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ